เราอยู่ใน map วันนี้เราอยู่ใน map Minecraft Minecraft อะไรเอ่ย Minecraft Minecraft นั่นเองก็ Minecraft นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวขอปรับอนุญาตปรับแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าหลังบ้านเลยก็เป็นบ้านเลยนะคะ ก็ตรงนี้คืออะไรที่เราสร้างไว้ก็ข้างนั้นนะคะ เราทุบแล้วก็คือ ABC มันออกไปข้างนอกเลย เนาะ นี่นะคะในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ไม่มีอะไรกล่องที่เหลือ เดี๋ยวเปิดเสียงหน่อย ในกล่องนี้ทุกกล่องนะคะจะเหมือนกันหมดเลย กล่องนี้นะคะเป็นกล่องเรากล่องแรก เพราะว่าเราเป็นคนสร้าง เตียงนอนแต่ละคน อันนี้ที่จริงเตียงนอนนี้ไม่เกี่ยวนะ มี3เตียง3กล่องเนี่ยละ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่ง เป็นแบบ อะไรที่วางของอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน ของเต็ม เดี๋ยวของเต็มนะคะ เดี๋ยวเตรียมดาบไปด้วยดีกว่า ดาบ เพราะว่าอันนี้คือแบบเอาชีวิตรอดไหม ไม่ได้เอาชีวิตรอดนะ อุ๊ย ออกไม่ได้ เมื่อกี้ได้ยินเสียง แมงมุม spider spider อยู่ไหน ในนี้คืออะไร เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาวงกตนะคะ 2ทางแยก ตรงนี้นะคะ ก็จะแบบดูงงงเงาเงา อันที่จริงตรงนี้เป็นทางเข้า นะคะ นี่ ตรงนี้ก็ที่จริงเราจะทำเป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นโรงแรมบอกเขาวงกตทางออกอยู่ไหนยังไงอะไร เดี๋ยว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเล่นสวนสนุกนั่นเอง มันสนุกแค่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยว ในกล่องนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ตกเลย นะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปุ๊บ อ้าวเข้าไม่ได้ <laughs> มันตกอ่ะ สกินนี้ได้มาจากใครรู้ไหมคะ สกินพี่ขวัญค่ะ แต่ว่าแค่แบบเป็นแบบตัวยังไงอะ แบบใส่ชุดแดงเฉยๆ เริ่มมืดแล้วนะ นี่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลย วู้มาถึงแล้วก็ออกเลย เป็นแค่นี้ ต่อไปเป็นสวนสนุกอันนี้นี่เอง วู้เล่นยังไง วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปตรงนี้ก่อน แล้วหยุดใช่ไหม กดอันนี้ แล้วก็กดตรงปุ่มอันนี้ แล้วก็มันก็จะลง วู้ อันนี้เราทำเองนะ คือแบบไม่รู้อ่ะ สีเป็นสีรุ้งนะ เป็นสีขนแกะแหละ แล้วก็จะถึงจุดแล้วก็กดปุ่ม ในดอกไม้ก็สวยๆนะคะ อันนี้เป็นขนแกะเอาไปตัด เอาแกะไปเล่นก็ได้ เฮ้ยตก นี่นะคะเป็นห้องนอนแบบเตียงสองชั้นนะคะ เดี๋ยวลองนอนเตียงสองชั้นดีกว่าเนาะ ปุ๊บ นี่นะคะ เตียงสองชั้นจะนอนเป็นอย่างนี้เลย พอตื่นมาก็จะตื่นตรงข้างเตียงนี่ เป็นไง เทพ ก็ เอ้ย ลืมบอกเลย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีของเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นกรรไกรตัดขนแกะ เอาไปตัดขนแกะดีกว่า ตัดได้นะ อยากตัดก็ตัด อึ๊บ นี่ตัดแล้ว อึ๊บ ขนแกะ อึ๊บ อะไรวะเนี่ย อุ๊ย อะไร คือเราไม่ได้ให้ข้าวมันเลยนะ ให้มันแบบกินหญ้าตรงนี้ให้หมดเลย ให้มันกินให้หมดก่อนแล้วเราก็จะให้มัน อันนี้คือดอกไม้ยังไง วางไว้เล่นๆหรอ ใช่ ตรงนี้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่มากๆ ไอ้ตรงรางรถเนี่ยแหละ เรามีเลี้ยง Enderman นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ อันนี้เป็นกับดักนะคะ ใครเข้ามานะ โอ้โห ฉุบเลย เดี๋ยวจะทำยังไงให้ดูนะ อ่ะ อยู่ตรงอันนี้ก็แล้วกัน นี่นะ มันก็ค่อยๆไหลลงไปตรงลาวา เนี่ย เดี๋ยวดูนะ จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อ้า กลัว เดี๋ยวตาย ไม่ตายหรอก มันไม่ได้เอาตัวรอดอ่ะ ก็เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน ซอมบี้เกิด มานี่จ้า เฮ้ย บ๊ายบาย ให้ซอมบี้มันออกก่อนไง เดี๋ยว นี่นี่ ปิดใจซอมบี้ เดี๋ยวรอเลเวล ลาลาลา Enderman ออกไปจากบ้านฉันนะ ฉันกล้าฆ่านายนะ Enderman ไม่มีอะไรอยู่ในตัวก็มีแต่เลเวลแค่1เลเวลนะคะ ก็สำหรับใครอยากได้เซิร์ฟนี้เดี๋ยวครั้งหน้าให้นะคะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดืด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 อัปปู เดี๋ยวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย